แสงของดวงตะเวนศาสตร์ส่องมาเป็นสัญญาณให้หลายชีวิตเริ่มต้นการทำมาหากินเช้านี้แม่ใหญ่สียังคุมล้างหายไม่แล้วเสร็จทำให้ไก่ไม่ลกอ่อนของแกหลุดจากเล้ามาหากินในสวนผักของคุณนายอเมนดา มันพากันมองหาบะเขียเคียสุกเฮิมถ้าหน่วยไหนออกสีแดงจากหน่อยมันจะพากันไปจิกกินหลังจากพากันลักกินบะเขียเคียสุกจนหมดแล้วมันก็พาลูกมะเขียคอกคอกอยู่ตรงนี้เพื่อหากินมดกินแมงตามภาษาไก่ทั่วไปเมไก่ จะทำหน้าที่เป็นครูฝึกสอนให้ลูกมันรู้จักการหากินเองเมื่อได้เรียนรู้จากแม่พวกมันจะเริ่มทำตามเรียนแบบนี่ถือเป็นการสั่งสอนถ่ายทอดประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของสัตว์จากแม่สู่ลูกในธรรมชาติก่อนที่ลูกไก่หลายตัวจะถูกจอนฟอนมาลักกิน ในขณะที่แม่ไก่ก็จะถูกนำไปต้มในเวลาต่อไป